รทุกคนตัวน,นี้ฮะก,ก็เลี้ยเนาะแกนกไม่ยินดี<ว>ดนนีกลับมาดามไฟพุ่น,นม่ได้เซลเซลคมตาดีสิดีสี่ปีเลยเอาทุกคนตัวนี้กำลังเอาดิโนตะเกิบเนาะกิโตมติดเกิบใท่ไหมวะขบุกขบุกมันกินแล้วยังมีปัญญาเอากะเซ้อจะไปหาอยู่ป่าตายเลท่อนนี้ตอนนี้เปิด ไฟโทรศัพท์เบิ่งตนครับสวัสดีทุกคนวันนี้เราก็มาหาหน่อไม้เนาะบ่าวเทือนตูดาต้นขี่รถมาเอาไว้ถ่ายจังถ่ายบุญเบอเห็นได้ไหมเห็นจักหนอเห็นจักหนอแล้วใส่ตัวหน่อยใยังไงผมเป็นหนอทางกลางเด้ เด,ด,ด,ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยองไปโอ้ยงะนะเอาฝากพุดเอาน่ะเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอ,เอาไว้ทำดินเลยทำคอยปา่าดพอดีบ่เอม,มถือมือเด้อ นอสองนอสามนอแก้งนอไม้กินมันนี่ทงประเดกเรีนบัวที่ป่าไบรมันนี่บอกเราป่าบรพอดเด้อ ินยังุป็นย่าเอาไปเลียอเว่าไม่กเลยไม่ได้ง่ายเราบิงคัดแล้วขบกไห้กินยังป็นยาเอาขดีมซปังดีมีดปาดเนา

ตอเออน้าะตายเนาะทำยังไงดผู้ออไปเมื่อยหลายคนต้องถึงเมื่อยบนอย่างเดียวมันออกตัวหนยังเงาวได้ ขบุกขบุกมันกินแล้วยังมีปัญญาเอากระเซิร์สจะไปหาอยู่ป่าตายเลยโอ้เลิ่มาเอาาเอาออกได้ได้ไหนดีฮะเปิดปุณมตุ๊กล่อมาไปนอต่อไปเอาเอาขึ้เดี๋ยวเอาได้นมาพี่ใหญ่นะนอ มัวแวเนาะคือมัวแถวอวคือมัวแถน้ำไแกงซุ้มาตัแต่เตามัวแถววสัตนอวนจะบดเ็จกล่องมันป่าแตดป่าแถววันี่ก็ได้ปุ๊กไปเนี่ยปุ๊กไปเนี่ยปุกไปเนี่ย แต่คุณรู้แต่ปลายเลยได้เอาเลยนะอยู่อยูอยู่ ได um ้ใบวัเดือดสานอน่ได้แล้วปุ๊กมันตีนุ๊กคืมันซุ่มออกหม่เแบบนึงกูกินวะทำ้แกวันตรายเด้แก้วเด้ออื Khôn. Nó nó này không có lẽ sai cho anh là ra mặt cái tên ơi anh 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 ơi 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 anh เอาไวแทะรวดเร็วทันใจทำไมโกเดียวกว็เลายไลโน่ให้เจ้าเอ,อ้ยมือวกว้นแต่แกงแล้วไมอนี้ก็แกงอีกแกงแล้วไม้กินทุกมือกับเบือ่อเอาสีนมาแมากกับโบเอาเน,น,นี<อ>่เงียบ <Nh ào S 2> ม,มากเลยเงียบมากเลยว้าอพอดีเลย พอ่เอาไ่จพอะแล้วเอาเนงมันเออเอาพอไปนะไปโป๊กบปนะครับมีโบงนะคะแนนฮะมีโบงอืมไม่ทำไถ่เลยนึงอะอยู่นอกที่ายเย็บโคตรต้อได้เข้าก่อน้อเรียบร้อยนี่คือผลงานของเรา หาอยู่ในโกนหาอยู่ในป่าหาอยู่ในโกที่เขาปลูกไว้ผูวชโลนนนนคักขน้าชโลนผัวเปนผู้เปนแก่ย่งผู้แกยู่งนุ่นร่างแรงงันก็้าชโลนนมข่ ปอกต่อได้ซ้ำหนีแต่ว่ามันก็นยังหลายแต่ว่าเราได้เอามันมาปอกบางกลุ่คันโบลคันมันมัพกกินแล้วก็ไปเอามาใส่ไม้อีกเก่งร้ายกับพวกเสพต้องเก่งแบบผู้ที่กินยากกันกินแั้วเสพมือนีดังเต่าเนาะ,ะอือยู่ตรงไหนตรงหน้ามั้ยเนาะเขาจะไถน้ำไถน้ำไถ่น้ำเลยเขาเจ้าดูดน้ำใส่นั่นแหละน้ำใส่จูบน้ำใส่สนามกบ นี่วะมันหมูป่าเนาะมันหมูป่าต้นปลาละมาเลยมันมันนะยังอยู่ตู้คนเลยเรามาพิษแต่จุดก่อนโซ่สงการเราเสี่ยงซีดให้ไมให้น้องสาวลงเคยใครมามีแต่มีแต่นังกับมันเสียไปเลยมันหมูป่านางหมูป่ามันเกเรแน่น่ะ พันเจ้าหอ่อนได้ทุกคนมันนี่ก็ได้มีลมอยู่ถ้าทุกคนตัวนี้ฮะก็เลี้ยงแล้วนอแกนอไม่ดีดีกลับมาทาไฟมได้เุ้มตาดีสิดีสีปีเลย้ยักินลวกกันก่อนล่ะ เก่งโนมักินสองสามคนเด้อมันนี่พญากรตามมาเด้อแต่ว่าขั้นคไายเลยนะพุ่งพ่งดู้จใส่เสือเนี่ยไปในเดียวเนาะเปน็นม,มัยเห็นรึเปล่าครับหมดปลานะละหมดหมดนะน,นะหมดคนแดงกัดยังไม่เข่าไปเลยไหม แซบเแซบใส่บนนังมูปากันเลแใส่นูปลานวเลยนังมูปานังมูปลาใช่บม่นะเฮ้ยนั่งเลยสิมาดนมาูคนที่กิาเด้อนี่ บรรยากาศแข้มทงหน้าโฮนสบุร์กเบิงนี่ทงหน้าข่างสนามกอบอันนี้คือสนามกบด้วยตัวน่ด้ยบอลเอาการการเขียดการยู่นี่แหละดอกกระเจียวก็มีแต่มไม่นีเวลาไปหามันอากาศฮอนเลยะคนมมหาเกือบทุกมือว่างนินเท่ามากเลยเห็นหลดุดเขาขี่รถจักรลูกแปด์ก็ามาดอกกระเจียว กินข้าวแล้วสิข้าวในเมืองต่อได้เมื่อวานนี้เนาะเห็นบ่สิข้าวในเมืองต่ออีกตอนนี้เขาอยู่ซ้ายอยู่บ้านนอกอยู่บ้านนอกเอออยู่บ้านนอกไปทุกคนเดี๋ยวนี้เขากินข้าวล้างมือกินข้าวกับบ้านเลยทุกคนตอนนี้กำลังสิไปเก็บหอยตัวนี้เนาะกำลังจะไปเก็บหอยเดี๋ยวนี้เก็บหอยอยู่พูดละทั้งหนาว นัน่นแรงๆ้างสนามกบลทุกคนเดินเลยไปเก็บหอยเก็บหอยอยู่น้องกับเจ้าจกน้องมาแล้วไปเอในนาขุดหญ้าได้นี่นิสนามกบนี่ทุกคนตัวนี้กับหอยยางมาหอดนอนแล้วเนะาะยังมาไคาเติบประมาณสองสามลักกวนะตัวนี้ก็หอดนอนกันที่ห้อยนี่น้องก็เข้าตัวนี้เลย จะมีทั้งขานะครับท,ทั้งน,น้ำทั้งขาขามไปนองม,มีกระนู้นร้ายนะทุกนมีกระน,นู้นี่มันมาเยี่ยงกับไอตุ้ยมนะันมันอยู่ก,ก,กุ๊กเลยกกยังใบยังไงกุ๊กตุง้งทางน้ำน้ำฝนในป่าขึ้นนะั่นน้ำใบในะป่าขึ้นเลนะทุกคน tap pas on the top Bye, เฮ้ยเฮ้ยสิปมันะกบกระโปรมันะอ๋อเรเรนอ๋อคไมันมาได้ฉันดีปนามาบ่ได้โยตวเลแห้งดีฉันดี ไปเยเอาไนี้ะมามันจับเด้อต้องปิ้งเด้อปิ้งไรได้บุญทุกคนตัวนี้ก็จนมืดเนาะจนมืดฟาต้ผมมีหอยคมมีตัหอยเชอรี่สุไลน์นะผมฟาอต้ผมคอม่ได้าหายยูผม เ็นเดือยเลยโอ้โทุกพวกกินโอ้โหมาเย็นมันกี่เท่าารพด่าก็นอนนอนนอนอนอนี๋ยวคนตัวนี้กำลังเก็บหัยได้บ่ได้บ่ตัวเดียวนึ่งัวมวย Ô con bơi sầm loài nước được à, thật hả? nhanh

ย่แม่ทีเลยข้างนี้ข้างนี้มันดืองเข้าเนจะเป็นปงบเมนดีนะจะปิงบเปนเรื่อเลยต้องให่ค้นพยานปเ่แลเด้ย่แค่คือมากด้ำๆเลยคลือเลยแม่น่าล่ะบาโอ้ยันมยานแล้วก็คอยเคี้ยวเคี้ยวอ้อเลยี่ีพูดนะดิ้น่อยนี่คุณนะบเอาหอยคุนะดินปีงเลยเยวามี ม <Indonesia> ันมันม you know. ันมจนนมีเนาะอยู่ใช่ปะอยู่ตรงนี้เออลูกบ่มีบาทเด้มันกัดบ่ได้ดีมันก็เป็นชัดเลยบ่มีบานเอาเราเป็นตุงเป็นวามันมันีมัเก็เียบมนดเียะต่นต่ต่อนนก็มีอเอาหนังมึงก่อนอแล้วจะทุกใจเาว่าไอเปา เราบุยสิ่งะันหนากมีเป็ดมาดับฟองมันกัติดที่ติดดินไงมีมันมีเดินเป็นเราอาคนที่ห่างกันมือดินเยเราเป็นคนติดดินเราเป็นคนติดน้ำเป็นอะไรเดี๋ยนีงมเรายาขึ้นแล้วมันม้คนใดด้วยก็นางมแบบนี้จะแลกแล้วก็แล้วเนาะบารอดามก็ยังูว่ามียางข้ามมาแล้วมีสาสาเราลองงมด้อ้าาเป็นอะไรเอาเอา ลองิ่งเนียลองปิงเด้อปี่เมืกีปิงกันกได้ดกปิ้งิ่เด็ผู้ยานป่อะไรก็ได้กปยานเดี๋ยวไล่บเดี๋ยวไล่ละบ่ปิงง่ายทมก็ซ่ำมันละโจเด้อปิงกินแล้วจับมันไปปิงกินก็เสียบลนอนึกได้แหันนั่นข้งนังบัวบัวบัว

เน <So S 1> ี่ัาละไปทุกคนไปกินหินไปตาอไปเอาไวหนะยาจเี่เป็นละอะลกเอาไว้กหิน้หอยใจมาได้กามือเย่ๆลุงแม่มวยลุงน้องแม่ลุงบ่กบลงคิงได้จักนวยมีเงามให้ลูกดู มือกล้องไปที่ไปอันเข้ายูทูปอันเสิร์ชคำว่ากันเสิร์ชคำว่าภาษาอังกฤษซ้อมไว้แล้วอันซีอันอยกแคอคลิปแบบอันใส่อันเสียงแบบอันยัสใส่ล้สมซักนะเดินหน้าเพียบเลยสไคเลย ไม่เคยเห็นเมีมีปลาหม่อหวนะเจ้าก well, yeah, ็ชอดเตี้ยเลยแม่ชินจ้เลยมันกินเนรแีนะกินยังมะเรงอีกเนา่บอกโปเจขังมะเรงสิกินยังตู้ประตูแล้วจากตั้สิโล เป็นหลตัวนองเป็นหนมนไหลเะข้าบาร์ดโคมาเนาะโอ้โคมีหลดถงสองงานตาย อยเยอาไปเจอมาดามวอนเวมาดามวอนมาหลงกันนี่นะตรงนั้นน่ะคือยูหอยนี่คิดต้มกันงบม,มาเทาว่าทุกวอลน,นะบริกินจ้อยมาแล้วกันมันเพื่อนหอ,อ,อยอะหอยนี่สะอาดเลยมันบริขึ้นเท่าเลยตัวนอกกะเจาากก้าหักกุดูดดูห้ารำมันเป็นขิต้มแล้วดานเนาะมนี่น,น,นวดไยาบากระปุกกันเนาะพูดพูนพี่สลิปบุญจะเอาไปทำรากมันไม่ข้างหลังเึไงะนน ปีนะนี่บ่นะไนี่ดำๆนะโอ้ยอวนนะบ่แมนแม่ตีบอตีมันจะไปยุ่งไปันเาจับอไนจับตีมันจับไดใช้แขเาตีลกนรจออกหเจาไย่ากำลังกำลังจับออกเลยมันจับดน่งออกยาก โอ้ยลมนะมันเลิกเดือหายไปไปชักเลยนะเกิดเป็ชีวิตมาดามันก็ได้ว่าชีสนุกสบายเด้อสิบอกให้ได้โบกิงวันนี้เห็นแ่มื่อวไปพุ้ บุ้มมีฟังนะอยู่รได้ยินอะไเน่ยไม่ลองงมต่อโอ้งมเขาเดียวลงเต็มกระซามเลยนี่เต็มกระซามเลยทุกคนเด้อกับเมตูนเม็ตูน เอานุคอีกนอะไรก็เกกุ๊กกุอยไรดูต่อตกต่อตุเกไปสุดเหรเยอกระตู๊กเือนใหญ่ใหญ่เทมิงทุกกระำตุกกรำไปดูมวยทุกกำไปพมยทุกกำไปไปมึงนี่มวยหิงยานจะให้มวยไปซ้ำ่โอเคอ น่้ยบไหิบุันนี่นะไล่ไลเอาเมือบอลลอนก็พ่อป้าพ่อละป้าทุกคนพ่อลป้ก็ได้เหนมปีงเอาคนเดียวเลยปีเขาด่าแคจะได้นะเหน่อออป้าขึ้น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 บ้านนี่งยมันะเกปขึ้นไปก่อนแปขึ้นแปดแปเอาเกนป่นไห

นีกำลังกลับเมื่อนหรืคนเด้อตอนนี้ยังหอยติกระซัมเลยวเอวอาร่เยเท่าไหเนี่เีทาย่ี่่นี่

เอาทุกคนตอนนี้กำลังเอายีโนเตเกิบเนาะกิโตมติดเกิบเชียว,ว่าความทุกข์ยากลำบากคำก่อนมุนนี่ได้เต็มกระซามมาหันขึ้นเร็วเร็วแล้วนะเ<ป>าต้องทีเกิบขึ้นมาหิวตัวหิว,หวเกิบมาใส่ทึ่งพี่ มันติดทกเก่าอีกไปล่างอยู่ห้องอีกบัดึงลงล่างล่างเก่าทำน่แล่ามันนีทเก่ามันจะมนเจ็บไปอันนั้นเขาเอื้องไมวมันขาเขาย่ายมาดมันออเองดอกนี่คนขมนเต็มกระซาม